โอ้ย
ก่อนเลยนะ มุมนี้นะ มุมนี้นะบาโว ขวาบาโวขวา
บาโวขวา
เข้าขวานะบาโว
รับทราบบาโวเข้าขวา
มางานดีๆกัน
หนึ่งน้อยตรงนี้ขวาขวาขวา ไปขวาหน่อยขวาหน่อย
นี่อยู่ใกล้ไหมดีกว่า
อ๋อเห็นแล้ว นี่อยู่ตรงเสาฝั่งเนี้ยสุดท้ายเลย
เสาสุดท้ายฝั่งนี้นะเสาสุดท้าย
เสาสี่แล้วเสาสี่คือเสาไหน ฝั่งนู้นมีป่ะน่ะ โอ้โห โอ้เอาเรื่อง อ้าว
เสียงเหมือนแบตจะหมด
โอ้ย sorry โทษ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  มีอีกมีอีกมีอีกโทษครับเจ็บไหมพี่
ซ้ายซ้ายมีซ้ายซ้ายซ้าย
มีอีกอะได้ยินเสียงอยู่อะ
ไปยิงใครยิงทิ้งยิงขว้าง หนีหมดแล้วไปเลยไปเลย ไป
สไนหอคอยสไน
หอคอยไหน
หอคอยนี่พี่ อยู่แอบเขาแอบอยู่ข้างหลัง โอ้โห นั่นน่ะเห็นนะ
ข้างล่างเหรอ
พุ่มไม้ข้างบนพี่หอคอย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีน้ำเหรอบอล
เดี๋ยวอยู่ข้างหนาวอยู่มั้งอะ
ถอยมาถอยมา
ใครมีระเบิดก็ตัดไปหน่อย
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
วิ่งมาวิ่งมาโน้ตวิ่งมา วิ่งมา
อื้อเลยอื้อเลย
มาเดี๋ยวผมถือโล่กันให้
เดี๋ยว
เบียดมานี่หน่อยเบียดมาซ้ายหน่อย
โอเคสวยสวย
แต่มันเป็นโล่อยู่อ่ะ
อย่าไปเอาพลามามากเลยนะที่วางอยู่ข้างหน้า
เพียบเลย
ตามมาตามมายิงเขาไว้
ระเบิดมีอะไรวะ
จับโล่จับโล่ เฮ้ยจับโล่จับโล่ จับ ยิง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 โอ๊ยกระเด็นชิดซ้ายหน่อยชิด เร็วออกมา
คนเรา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 
เพียบเลย ตามเข้ามาตรงกลางเข้ามายิงเขาไว้ ลงเข้าไปมาแล้วลงมาแล้วรีบขึ้นรีบขึ้น ระเบิดมากเลยอ่ะ ไป ไป ไปได้ขึ้นเลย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  ตั้งยิงเลย ขึ้นมาขึ้นมา
อะไรพี่